Of the Star Spring ลิขิตฟ้าสะท้านโลกันตอนที่ สาม หญิงสาวทั้งสองต่อสู้กันอย่างยากลำบาก สำนักงานใหญ่บริหารดินแดนฝึกตนที่มีสัญญาณดังขึ้นเกิดปฏิกิริยาพลังงานผิดปกติบนท้องฟ้า เขตเชียงหานนั่นคือแหล่งดาราที่กำลังตกอยู่ที่ดินแดนบรรพบุรุษกับสองสาวที่กำลังโจมตีใส่กันทำให้ความผันผวนของพลังผิดปกติและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระดับความเสี่ยงได้เข้าสู่ระดับ S แล้วลูกทีมของหัวหน้าชิวได้ขออำนาจโยกย้ายดาวเทียมที่ใกล้ที่สุดเพื่อสำรวจสถานที่ตรงนี้ หัวหน้าชิวก็อนุมัติ และคำนวณคาดคะเนจุดตกผลคำนวณออกมาจุดตกคือเมืองเจียงในเขตเชียงหานก็คือห้องของซูจิวนั่นเอง หัวหน้าชิวเปิดใช้แผนฉุกเฉินรับมือทางอากาศระดับพิเศษ ถ้าไม่รีบพลังงานมหาศาลขนาดนี้ตกลงมา ผลคงไม่ต่างจากอะไรจากนิวเคลียร์อย่างแน่ หัวหน้าชิวได้ให้กลุ่มปฏิบัติการพิเศษไปสืบสวนพื้นที่นั้น การสืบสวนครั้งนี้ถือเป็นระดับสูงสุด ตัดภาพมาที่ห้องของซูจิว หลังจากที่ฝึกตนระดับพลังจิตวิญญาณธรรมชาติมาก่อนหน้านี้ ถึงคุณสมบัติของการฝึกจะแย่มาก เขาก็อยากให้สองสาวสวยไว้วางใจ เขาจะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมเซินเมิงได้กล่าวว่า อย่าเอาแต่พูดหนทางการฝึกตนไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้ในพริบตา แต่ค่อยๆสะสมไปเวลานาน แล้วให้ซูจิวฝึกตนต่อไปเซินเมิงและโยอิหานได้เห็นผู้ฝึกตนกำลังตรวจสอบอยู่รอบทิศคาดการณ์จากลมหายใจ เป็นคนของดินแดนบรรพบุรุษ ตอนที่แหล่งดาราหล่นลงมา คงทำให้พวกเขาตกใจเซินเมิงได้ใช้พลังป้องกันไว้ เพื่อซื้อเวลาไม่ให้ผู้คุมดินแดนเจอตัวเร็ว นางทั้งสองห้ามใช้พลังโดยพละการ เพราะผู้คุมดินแดนว่องไวมาก ถ้าตรวจพบความผันผวนของพลังจิตวิญญาณที่ผิดปกติก็จะโดนถูกล็อกเป้าทันที แล้วถ้าลงมือบุ่มบามก็จะถูกสังหารเช่นกัน โยอิหานได้พูดว่าอำนาจในดินแดนบรรพบุรุษมีมากมาย ทั้งดีและร้าย ในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีผลดีกับเราแน่ ซูจิวเป็นคนดินแดนบรรพบุรุษ คุณสมบัติและความเร็วในการฝึกตน สามารถรับมือเรื่องยุ่งยากทั้งหลายนี้ได้ ต้องฝึกตนให้เขาเร็วหน่อย เพื่อที่จะกลายเป็นกำลังรบให้เร็วเซินเวิงเห็นด้วยและจะเริ่มการฝึกวิชาต่อสู้ให้เขา แต่โยอิหาอยากจะสอนให้กับซูจิวเอง ต่างก็ไม่มีใครยอมกันเซินเมิงมาจากสำนักเต้าเมิง ส่วนโยอิหาก็มาจากสำนักอสุราเป็นสำนักปีศาจทั้งสองมีพลังและความสามารถแตกต่างกันและได้ประลองฝีมือกัน ใครชนะได้เป็นคนสอนซูจิว แม่นางทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างเซ็กซี่ เออไม่ใช่ สูสีกันมาก แต่ก็ยังไม่มีผู้ชนะ การต่อสู้ของนางทำให้หัวหน้าชิวสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหว แต่ลูกทีมได้เอาการวิจัยของกลุ่มปฏิบัติการพิเศษ เครื่องตรวจจับจิตวิญญาณไม่พบการผันผวนของพลังจิตวิญญาณ เป้าหมายอยู่ในสภาพปกติ หัวหน้าชิวก็ยังติดตามรอยและจับตาดูอย่างใกล้ชิด บอสใหญ่ให้หัวหน้าชิวสามารถใช้แผนปฏิบัติการระดับ เอส ที่ลับสุดยอดหากจำเป็น ส่วนซูจิวก็ออกจากสมาธิแล้วสองสาวให้เขาเลือกว่าจะฝึกวิชาต่อสู้กับใคร ซูจิวจะเลือกทั้งสองคน แต่สองสาวให้เลือกได้แค่คนเดียว ซูจิวจะเลือกใคร เพื่อฝึกวิชาต่อสู้ เราติดตามชมกันตอนหน้านะครับ